สวัสดีครับเพจพัทยออโต้นะครับผมวันนี้เรามาแนะนำเป็นรถ Toyota Camry 2.5 HV Premium ปี 2017 ครับ Camry ACV 51 นะครับผมรุ่น Minor Change แล้ว ออปชั่นจัดเต็ม สภาพดีสภาพเนียบทุกจุดครับ เนียบตั้งแต่ภายนอกยันภายใน เครื่องเกียร์สภาพดีสมบูรณ์พร้อมขับมากๆ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆครับ มาพร้อมราคาเบาๆเช่นเดิมครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อว่าคันนี้มันสวยมันสุดครับผม ถัดมาเรามาดูที่ห้องเครื่องกันครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินบวกไฟฟ้านะครับ 2.5 ลิตร 205 แรงม้า เครื่องเกียร์เดิมๆแห้งๆครับ สภาพพร้อมขับสุดๆ รถขับดีมากๆครับ มาดูด้านหน้ากันชัดๆครับ พอเป็นรุ่น Minor Change แล้วนะครับ หน้าตาก็จะหล่อเหลาขึ้นกว่าเดิมมากๆครับ น่าใช้สุดๆ ถัดมามาดูที่ล้อครับ ล้อแม็กขอบ 17 นะครับ พร้อมยาง Maxxis ปี 2023 โดยรถคันนี้นะครับ สามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้ที่มือเปิดครับ พร้อมกุญแจ Keyless ถัดมาเปิดฝาท้ายให้ชมกันครับผม ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางครับ สวยๆ ใสๆ เนียนๆ ครับ ขนของได้จุใจ ไปได้ทั้งครอบครัว ถัดมาเปิดภายในให้ชมกันนะครับ เดินสีด้วยสีเบจตัดสีดำครับผม เบาะหนังสีเบจ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าครับ ถัดมาเบาะที่นั่งแถว 2 ครับ กว้างขวางนั่งสบายสไตล์ผู้บริหารแน่นอน เบาะหนังสวยเนี้ยบไม่มีปริไม่มีขาดครับผม detail ครับกระจกไฟฟ้า 4 บาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ด้านบนเป็นปุ่ม Memory เบาะไฟฟ้าครับผม Memory ได้ 2 ตำแหน่ง โดยปุ่มปรับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าจะหน้าตาประมาณนี้ครับผม เตือนออกนอกเลนนะครับผม กันชนด้านหน้า ปุ่ม Push Start กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า Blind Spot เซ็นเซอร์ถอยครับ ถัดมามาดูที่พวงมาลัยครับ พวงมาลัยดีไซน์หรูหรา luxury มากๆครับ มาพร้อมปุ่ม Multifunction Cruise Control ถัดมาหน้าจอเรือนไมล์ครับผม เลขไมล์ 123,000 กิโลเมตร เลขไมล์แท้ๆเลยครับผม ถัดมาจอวิทยุเดิมนะครับผม FM AM Bluetooth แผ่น CD MP3 เล่นได้ครบครับ มาพร้อมระบบ Navigator ครับผม ใช้งานง่ายสะดวก มาพร้อมกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์เตือนกันชนรอบคันครับ ด้านล่างเป็นระบบแอร์ครับผม แอร์ออโต้แยกอิสระ 3 โซนนะครับ ใช้งานง่ายกดออโต้ทีเดียวก็เย็นฉ่ำทั้งคันแล้วครับ ปุ่มเปิดม่านไฟฟ้า ปุ่มเป่าลมเบาะคู่หน้า ปุ่ม Eco Mode EV Mode ด้านล่างเป็นระบบเกียร์ครับผม เป็นแบบเกียร์ถุงแล้วนะครับ รุ่น Minor Change เดิมจะเป็นเกียร์แบบขั้นบันได อันนี้จะให้ความหรูหรากว่าครับ มาด้านหลังนะครับ แอร์โซนที่ 3 ครับผม เบาะที่นั่งแถว 2 เย็นฉ่ำนั่งสบายแน่นอน ด้วยความเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ ด้านหลังเปิดฝามาจะมีปุ่มปรับเบาะนะครับ เอนไฟฟ้า ปุ่มปรับอุณหภูมิ ปุ่มเปิดม่านด้านหลังนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นตัวควบคุมวิทยุต่างๆ ครับผม กดปุ่มเปิดม่านไฟฟ้าหน้าตาจะประมาณนี้ครับผม บังแดดได้ดีเลย สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถ Toyota Camry Hybrid นะครับ สวยๆ จบๆ สักคันนะครับผม คันนี้โดนใจแน่นอนครับ หรือกำลังมองหารถหรูในราคาไม่แพงนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน มาพร้อมกับราคาเบาๆครับ ราคาเพียง 769,000 บาท KDD ฟรีดาวน์สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดครับ สวัสดีครับ